สวัสดีนะครับ มาต่อกัน EP สอง นะฮะ กับเจ้ารถตู้ COMMUTER ปี สองพันสิบสอง นะฮะ ป้ายฟ้าแท้กำเนิดมือเดียวป้ายแดงนะครับ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ มาดูความเงาความงามนะ อ่า เป็นไงครับ ทะเบียนอย่างหล่อนะ ก้าวหน้าก้าวหลังไปเลยนะ ไฟตัดหมอกสวยๆนะ ไฟหรี่สวยๆนะครับ เอาไปดูรอบคันกันเลยนะ ใส่พาร์ทรอบคันนะ ยางใหม่สี่เส้นปี สองพันยี่สิบสี่ นะ ภายใน VIP เบาะหนังสามแถวนะครับ ให้ดูรอบคันกันก่อน สีสวยบางเดิมไม่มีชน รับประกันนะฮะ เป็นไงครับทางด้านคนขับอย่างหล่อนะ ไฟวิบวับวิบวับไปหมดนะ จอ Android ใหญ่ๆ อ่าภายใน อ่าเดี๋ยวผมเบาเพลงก่อน นะ มาดูรอบคันกันก่อนนะครับ ความเงาความงามนะ เป็นไงบางเฉียบนะ อันนี้ EP สองนะครับ ล้างเรียบร้อยแล้วนะ ดูยาง เงาวับนี่ใหม่ๆเลยนะ อ่า แสงสีเป็นไงครับ นี่ไงที่บอกว่ารอเย็นๆหน่อยนะ ล้างเสร็จก็เอาแสงสีมาให้ชมกันเลยนะครับ นี่ สวยงามนะครับ นี่เป็นไงครับ อ่า จอใหญ่เริ่มเทิมนะ มองเห็นแต่ไกลเลย นี่นะครับ ล้างเสร็จเรียบร้อย สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ไว้เย็นฉ่ำนะ ประตูสไลด์ไฟฟ้า เอ่อ ประตูดูด อ่า ไม่ใช่ สไลด์ manual อยู่ อ่า อ่า เป็นไงครับ แสงสี อ่า เป็นไงครับ แสงสี อ่า เป็นไงครับ นี่คุ้มจัดๆนะ ได้ VIP แบบนี้นะ เครื่องเสียงลั่นๆนะ จอใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ตรงตรงโซนกลางสวยงามนะ บันดงบันไดไฟนะฮะ รถได้เดิมจ๋าบางๆ เป็นไง บางเฉียบเลย นี่ไง ไม่มีชนครับ ปังปังหมดเลยนะ คอนโซลคอนโซลสวยงามนะครับ ไม่มีแตกหักนะฮะ อ่า มากับแผงควบคุมเครื่องบินนะ แบบนี้นะ แอร์นะฮะ ปรับโหมดได้นะ เป็นออโต้ได้เลยนะครับ แอร์หลังนะสำหรับแอร์บัสนะ คอนโซลคอนโซลสวยงามนะครับ แหมมีเท้าแขนมีไฟด้วยนะ วิบวับวิบวับกันไป สตาร์ทเครื่องไว้นะ เปิดแอร์ไว้เย็นฉ่ำนะครับ เครื่องเงียบๆนะ ไปดูเครื่องได้ที่ EP แรกนะ ของรถตู้ COMMUTER ปี สองพันสิบสอง นะครับสำหรับเจ้าลำนี้นะ อ่ามาดูไฟตัดหมอกแต่งนะครับใช้งานได้ปกติมีไฟเลี้ยวในตัวนะฮะมี daylight นะครับ สีสวยจะเงางามแบบนี้เลยนะ อ่า จะสวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับ เจ้า Commuter ลำนี้นะ สีสวยบางเดิมนะครับไม่มีชนนะครับ อืมด่างเลย บางเชียบ นี่เคาะได้ทั้งวันอ่ะเหมือนเดิมครับเคาะได้ทั้งวันเหมือนเดิมนะ ซองมุมเดิมจ๋านะฮะ นี่ซอกมุมเดิมจ๋าเดี๋ยวไปดูซองหน้ากันเอาแบบชัดๆล้างแล้วนะล้างแล้ว ล้างเรียบร้อยนะครับ ภาษีหกแปดนะ นี่เป็นไงพักงงพักน้ำนะสวยๆใสๆนะครับ สติกเกอร์ฝากระโปรงอยู่ครบนะ มกอยู่ครบนะฮะ แอล อาร์ อยู่ครบหมดนะครับ เส้นคมๆสวยๆอย่างนี้นะอย่าเอาเผลอเอามือไปลูดนะ นิ้วขาดเลยนะแหม คมคมเส้นคมนะอ่าอินตรงอินเตอร์สวยงามนะใสๆเลยนะครับ ใส่กระจังหน้า ปีสี่เรียบร้อยนะชุดหน้าสิบสี่หมดเลยนะครับ นี่ พาร์ทรอบคันนะครับหล่อๆแบบนี้เลยนะ อ่ารถอยู่สอยดาวจันทบุรีนะครับมีบริการส่งนะฮะใกล้ไกลไปได้หมดนะขอแค่มีใจนะครับ อ่าดูครับ มีริ้วรอยบ้างนะตามการใช้งานนะฮะถ้าไม่มีเลยก็ป้ายแดงนะครับอันนี้รถมือสองเนาะต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ อ่า ไม่มีผุแน่นอนครับไม่มีชนแน่นอนครับ อ่านี่ล้างแล้วเป็นไงใสวับนะใสเลยไหม นี่ ผมจะย้ำทุกครั้งนะครับว่า เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกคันนะครับที่ผมขายไปนะจะอยู่เหมือนเดิมนะเม็ดอาร์คนะครับไม่มีหายเส้นคมๆแบบนี้นะ นี่ คันไหนหาย โดนชนนะเอาง่ายๆแค่นั้นพอนะครับเพราะมันไม่เหมือนเดิมอ่า เป็นไงซอกเดิมๆจ๋าเลย อ่าสไตล์ผมขายสไตล์นี้นะ ขายรถเดิมนะฮะ นี่เป็นไง สวยๆเลยนี่เป็นไง ภายใน VIP แบบนี้เลยสวยๆเลยนะฮะ อ่าตู้เครื่องเสียงเป็นไงมีแสงสี ฝาท้ายสวยๆนะครับโน่นมีไฟข้างบนด้วยนะ เห็นยังอ่า ประตูดูดเรียบร้อยนะคันนี้ อืมเครื่องเครื่องแห้ง นะครับไปติดตามอ่ะไปดูเครื่องกับ อ่า เกียร์ได้ใน อี พี แรกนะ อันนี้ อี พี สองเราจะมาให้ดูไฟแสงสีนะฮะ อ่า ดูดไหมดูดิเป็นไงเบาๆพอไม่ต้องปิดแรงอ่ะ อ่ะ ดูดเข้าไปกรึบเรียบร้อยนะนี่สนิทนะ ตู้ดูดนะฮะ ใช้งานได้ปกติระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับ แหมแค่จะแค่จะก้าวขึ้นก็ VIP ซะแล้วนะนี่มีบันไดไฟซะด้วยนะฮะ ยังไม่พอมีที่วางแก้วตรงนั้นอีกนะ เป็นไงสวยงามนะครับ นี่ พาขึ้นไปดูข้างบนกันหน่อย อ่ะ เบาะสวยนะ สวยนะ ภายในไม่มีราขึ้นนะ สวยๆเลยนะ ไม่มีฉีกขาดนะครับ งามงามงามตานะ นั่งตรงนี้ให้ดูนะอ่าเป็นไงนั่งตรงนี้ดูคอนโซลก็สวยอ้าวดูโทรทัศน์ก็ได้ นั่งมองไฟตรงคนขับก็ได้อ้าว หิ่งหน้าเป็นไงอ้าวหิ่งหน้าก็มีไฟนี่สวยงามนะ อ่า ระบบ safety มีครบนะครับนี่ไงนี่มี safety นะไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าไม่มีหาใส่เพิ่มให้หมดไม่ต้องกลัวเลย ซื้อที่ผมนะ อะไรไม่มีผมหาจับใส่อะ จะทำทุกอย่างที่ต้องที่รถตู้ต้องมีดีกว่านะครับ เพลินเพลินเป็นไง รอบนี้มดเดินลื่นหัวแตกหัวแตนเลยตอนนี้ อ่าประมาณนี้นะฮะ นี่ไฟก็สวยนะ VIP นะ อ่าปิดเปิดได้นะนี่สวิตช์ปิดปุ๊บอ่ามืดเฉยเลยอ่าเปิดดิอ่าสว่างอ่าเป็นไงครับ อ่า เครื่องเงียบๆนะครับสีบางๆนะ รถอยู่สอยดาวจันทบุรีนะครับ เหมือนเดิมครับฝากด้วยนะฮะช่องเบียร์รถบ้านเก้าเก้าเจริญยนต์นะครับทางช่องทางของ YouTube นะ และอีกใน Facebook นะ ชื่อเฟซนะเบียร์สอยดาวคลับนะครับชื่อนี้การันตีได้ไม่มีเสียนะ เข้าไปติดตามนะกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ไปฟังเสียงเครื่องเสียงกันว่าจะดังดีแค่ไหนนะสำหรับเครื่องนะฮะ คนที่รอดูเครื่องนะไปดู อี พี หนึ่งได้เลยนะผมลงไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้เราไปดู เครื่องเสียงกับแสงสีกันนะใน อี พี นี้นะครับกับรอบคันเนาะ อ่ะไปดูกันเครื่องเสียงดังดีไหม เพลงอะไรก็ไม่รู้แล้วไหม เดี๋ยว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  หาเพลงที่มันไม่มีลิขสิทธิ์เนาะ อ่า เป็นไงครับสวยๆ โคตรลั่น อืมจังคาสะเทือน เป็นไงครับ เดี๋ยวออกถนนเลย อือหือ เบ็ดลั่นๆนะ เป็นไงครับ เบ็ดลั่นๆเลยนะ จองก่อนได้ก่อนเหมือนเดิมนะ จองเงินได้รถนะฮะจองลมได้ลมนะครับสำหรับที่นี่นะที่อื่นผมไม่รู้นะครับ ดูเอาเลยนะ เป็นไงครับเครื่องเสียงหลังคาสะเทือนอะ กับแสงสีนะที่ผมเอาให้ดูนะครับ อี พี หนึ่งจะไม่มีแสงสีนะ อี พี สองแสงสีจัดเต็มนะ เป็นไงครับแจ๋วแจ๋วเลย นี่เลี่ยมๆเลยนะ แสงสีจัดหนักจัดเต็มนะฮะ งาม โอ้โห เบสแน่นๆ อ่าโอเคนะครับ